ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดหัวใจหรือยอดถูกใจในหน้า Instagram ของเรานะครับใครที่โพสไปแล้วนะครับยอดไลค์น้อยๆนะครับหรืออยากเพิ่มยอดไลค์กับโพสต์ตัวเองก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลยเนาะก็เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับให้เรามาที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม Social เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเดี๋ยวลิงก์ผมว่าจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้ได้เลยเนาะใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วนะครับก็สามารถมาลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้ได้เลยส่วนคนที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรกหรือเพิ่งเห็นเว็บไซต์นี้เป็นครั้งแรกนะครับก็สามารถสมัครใช้งานตามผมได้เลย อ่ะเข้ามาหน้าต่างการสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็เรามากรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยเนาะก็จะมีให้เราใส่ชื่อผู้ใช้ใส่อีเมลแล้วก็ตั้งรหัสผ่านของทุกคนได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็สมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะส่วนคนที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้มันยุ่งยากก็สามารถล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้ได้เลยส่วนผมก็เคยสมัครการใช้งานไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกดลงชื่อเข้าใช้เลยก็แล้วกันเนาะ อ่ะเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ทางเว็บไซต์ก็จะมีแพลตฟอร์มมากมายเลือกใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับหลักๆนะครับก็จะมีทาง Facebook Instagram YouTube TikTok เนาะเดี๋ยวนี้เราจะไปใช้ด้านของ อาร์ ไอ จี ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็หมวดหมู่ตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปตรงนี้ได้เลยแล้วก็หาหมวดหมู่ที่เราต้องการได้เลยนะครับเดี๋ยวนี้ผมก็จะมาใช้ในด้านของ R ถูกใจ Instagram รับประกันสามสิบวันตรงนี้ก็แล้วกันเนาะอ่ะแล้วก็บริการตรงนี้นะครับให้เรามาหาบริการของเว็บไซต์ได้เลยทางเว็บไซต์ก็จะมีบริการให้เราเลือกตรงนี้แล้วนะครับก็กดเข้าไปได้เลยเนาะอ่ะแล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าโพสต์ของเราแล้วก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้ไปวางใส่ในเว็บไซต์ได้เลยนะครับประมาณนี้จำนวนตรงนี้นะครับก็จะเป็นจำนวนยอดไลค์ของเราก็สามารถดูขั้นต่ำมาสูงตรงนี้ได้เลยเนาะเราก็จะขอใส่ไปสักอ่าหนึ่งร้อยพอเนาะ อ่าเว็บไซต์ก็จะคำนวณให้จ่ายเราเรียบร้อยแล้วนะครับจำนวนหนึ่งร้อยไลค์ก็ตกอยู่แค่สองบาทเองนะครับก็เป็นอะไรที่ถูกสุดๆไปเลยเนาะอ่ะก่อนที่เราจะกดสั่งซื้อทุกครั้งก็อย่าลืมขึ้นมารายละเอียดเพิ่มเติมก่อนนัดบนอย่างนี้ได้เลยนะครับเพื่อไม่ให้เรียนผิดพลาดด้วยเนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกันนะครับ ได้รับการสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็จะขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยต่อมานะครับเราคลิกที่นี่เพื่อดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณอย่างนี้ได้เลยนะครับ อ่ะแล้วก็จะเด้งมาหน้าปอร์ตการสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมก็สามารถดูออเดอร์ใหม่ของคุณตรงนี้ได้เลยนะครับตอนนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเราแล้วก็มีลิงก์แนบไปด้วยเนาะก็สามารถมาตรวจสอบกันได้เลยก็ระหว่างระบบรอดำเนินการอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเติมเงินให้เราไปที่เมนูเติมเงินด้านซ้ายมือตรงนี้ได้เลยเนาะอ่ะเข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีอยู่สามช่องทางการชำระเลยเนาะก็จะมีทางพร้อมเพย์นะครับ True Money Wallet แล้วก็ Cryptocurrency เข้ามาใช้งานทุกครั้งก็อย่าลืมเข้ามาอ่านรายละเอียดวิธีการเติมเงินในแต่ละแพลตฟอร์มด้านล่างตรงนี้กันด้วยนะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มียอดใช้งานสะสมห้าร้อยบาทขึ้นไปแล้วนะครับก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีๆเลยเนาะทางเว็บไซต์ก็จะมีหนังมากกว่าสี่ร้อยกว่าเรื่องเลยนะครับก็สามารถเข้ามารับชมกันได้เลยเนาะมีทางภาคไทยซับไทยนะครับก็อย่าลืมเข้ามารับชมกันได้เลยต่อมานะครับให้เราไปที่บริการทั้งหมดตรงนี้ได้เลยนะครับอ่ะบริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรนะครับก็ตามชื่อเลยเนาะเว็บไซต์ก็จะรวบรวมบริการต่างๆไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับก็สามารถมาหาดูกันได้เลยส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับก็จะมีคำอธิบายด้านหลังให้เรากดเข้ามากันด้วยนะครับผมก็อย่าลืมกดเข้ามาอ่านก่อนจะกดสั่งซื้อกันได้เลยเนาะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีปัญหาต่างๆนะครับอาอยากจะติดต่อแอดมินสอบถามปัญหาแอดมินก็ให้เราไปที่เมนูติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลย เข้ามาหน้าต่างการติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามาคัดลอกลิงก์ตรงนี้เนาะอ่ะขออภัยนะครับก็เรามาดูด้านบนตรงนี้นะครับก็จะมีช่องทางไลน์ให้เราติดต่อแล้วนะครับก็อย่าลืมแอดไลน์ตรงนี้ไปคุยกับแอดมินได้เลยแอดมินก็พร้อมตอบกลับหรือ support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเนาะอ่ะหรือไม่ก็มาดูตัวเชื่อเลยด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะครับก็จะมีหมวดหมู่แจ้งปัญหาเลขออเดอร์ใครที่มีความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบเสียงข้อความนี้ได้เลยนะครับ ส่วนคนที่มีรูปภาพหรือหลักฐานต่างๆนะครับหรือการแนบสลิปให้กับแอดมินก็สามารถได้แท็กแบบนี้ขึ้นมาได้เลยนะครับอ่ะแล้วกดส่งส่วนด้านล่างตรงนี้ได้เลยคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะเพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวลองไปดูยอดแรงเราดีกว่านะครับว่าตอนนี้ขึ้นมาครบตามจำนวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือยัง ตอนนี้ยอดแรงเราก็มีอยู่แค่เจ็ดคนเองนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกด reset ไปครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกันเนาะอ่ะหลังจากที่ reset ไปแล้วนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ขึ้นเลยเนาะก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับเพราะเว็บไซต์ทำรายการตามคิวอยู่เนาะเพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวผมจะขอตัดไปตอนที่เว็บไซต์ทำรายการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็แล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้คลิปยาวด้วย อ่ะหลังจากที่รอไปสักพักนะครับตอนนี้เว็บไซต์ก็ทำรายการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ยอดไลค์ของเราขึ้นมาครบตามจำนวนที่เลือกไว้ในเว็บไซต์แล้วนะครับแต่ก็ต้องใช้เวลานิดหน่อยเนาะอ่ะทางเว็บไซต์ก็ทำการแถมยอดมาเยอะมากเลยนะครับเพื่อเป็นการล่าช้าด้วยนะครับคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับส่วนคนที่สนใจอยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้ก็สามารถไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยนะครับหลังจากนั้นนะครับเราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลยเข้ามาหน้าต่างแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะก็ให้เรามาคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับแชร์ลิงก์ตรงนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณหรือคนที่คุณรู้จักได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆของคุณนะครับเติมขั้นต่ำร้อยบาทขึ้นไปคุณก็จะได้อัตราคอมมิชชั่นหนึ่งเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวลิงก์ผมก็ได้ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าคลิปนี้ผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมแต่คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ